ผมก็จะมาเล่นตามเดิมนี่แหละ แต่ว่า ให้ผมมาเล่นเกม นี้แทนไอเกมไอโอของเกมเนี้ย ใจก่อนเลย ไม่งั้นตายแน่นอน เอามา อย่ามาแย่งเรา เราต้องได้ ใจกตัญญูแก ไปสู้กันไปไป เจเจเจ น้องอาเจ น้องไม่ห้าม
หมายว่าเขาไม่เฮ็ดเพิ่งอะจุด ไรทีนเพราะข้างล่างอะใส่ทางเลื่อนของที่แค่กายาวิเชียรเขาเห็นมันถมที่นะ
ยิงยิงฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่ามัน
ถมที่บ่ให้ขายนะมันแสดงว่ามันใหญ่อยู่ฝั่งนี้เจ้าของที่ไล่อยู่ส่ง มอง มองแต่ทางด่วน เขาเอาดินใส่ถม แค่อย่างบุ
เหยียบพี่แบบแบบเหยียบพี่แบบ นั่ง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  เอาหลังซอย
ค่ะ เกิดขึ้นยิ่งยิงเอาอย่าง เจ็บไปละ เก่ง เสื้อผ้ามือสองอ่ะ เบิ่งให้มันงามอีหลีจั่งเอาบ่แม่นว่าคันมาไปเรียกนั่น
ก็งามเลยที่หลังมันใหม่ก็มีตัวใหม่กับตัวเก่าเหลือตัวใหม่
มันแม่นว่าเห็นเขาไผจะมาก็อยู่
ก็เอาทำนาลามาไว้กักไว้
นั่นเอา
พันท้ายนรสิงห์ มันเล่น
คือเรื่อง
สองทุ่ม 50ยังไม่ 50
แย่พี่โอมาแย่พี่โอมา ไอ้แย่พี่โอข้างใน
เราจะต้อง
เดี๋ยวหัวเรา
จะไม่ยอมแพ้ผมจะเล่นเกมอื่น นั่นก็คือเกมนี้
เดี๋ยวหัว
ผมขอตัดคลิป แบบนะไม่รู้
เออพอแล้วโอมน้องนั่งทับแม่แม่จะเยี่ยวแตกแล้วเนี่ย นั่งนิ่งๆนั่งนิ่งๆถ้าปวดขาเนี่ยอย่าขยับบ่อย
เด้อ
เยอะ แล้ว เดี๋ยวแล้วมันค่อยไปถูกงานมา มันถึง
โคตรชั่วเลย
ปิดจะถึง3 ทุ่ม
เป็นไงล่ะของขั้นเทพ
เนี่ยแบตพูด
ขายของสร้าง
ใช่
นะ
นี่
แบตตายแล้ว
ใช่ พูดไม่ดัง
แล้วก็เริ่มใหม่
นี่ไงตายไปแล้วนะ มันอยู่ในระบบมันเหมือนตรงหางมี
นี่หรอกนี่
อย่างเงี้ย ผมขอหยุดการบันทึกเพียงแค่นี้